สปอยยาวมังงะวันพีชในตอนที่ 1076 แชงค์ยื่นข้อเสนอ จะต่อสู้จนตัวตายหรือจะยอมมอบรถโพนิกิฟและก็หนีไปซะ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นสปอยยาวของมังงะวันพีชในตอนที่ 1076 นะครับในตอนนี้เดือดแน่นอนนะครับใครที่เป็น FC ของผมแดงแชงคูดเตรียมกรี๊ดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเรื่องราวในตอนนี้บอกเลยแหละครับว่าสนุกเลยนะ เหมือนเดิมนะครับก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นนะครับโอเคเพื่อไม่เสียเวลาไปรับชมความสนุกความมันของตอนนี้กันเลยดีกว่าเริ่มตอนมาของมังงะวันพีชในตอนที่ 1076 นะครับจะเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องมาจากตอนที่แล้วนะครับโดยในตอนนี้โซโลนั้นได้ยินเสียงกรีดร้องนะครับจากนามินะครับจากที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะครับในระยะไกลจึงทำให้ในตอนนี้พวกเขานั้นนะครับลูฟี่กับโซโลเนี่ยจึงต้องตัดสินใจต้องรีบเคลียร์ปัญหาที่อยู่ตรงหน้าตรงนี้ให้เร็วที่สุดนะครับในการเจอกับพวกเซราฟิมนะครับเพื่อไปช่วยเหลือนามินะครับแล้วก็เหล่าเวก้าพังทั้งหมดที่ตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ค่อนข้างจะย่ำแย่ซึ่งในตอนนี้ก็ได้มีการกำกับไปด้วยแหละครับว่าในตอนนี้นั้นเราก็จะไม่ได้เห็นนะครับว่ากลุ่มอื่นสถานการณ์เป็นยังไงบ้างนะครับรู้เพียงแค่ว่ากลุ่มของนามิในตอนนี้เนี่ยกำลังย่ำแย่ส่วนลูฟี่กับโซโลในตอนนี้เนี่ยจำเป็นนะครับจะต้องจบการต่อสู้ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้จึงทำให้พวกเขานั้นนะครับไม่สามารถดูแลนะครับล็อบลุจิแล้วก็คาคุในการต่อสู้ได้อีกแล้วก็แน่นอนนะครับในเมื่อต้องรีบนะครับในการจบการต่อสู้ให้เร็วที่สุดนะครับจึงทำให้นะครับการจะปกป้อง CP0 เหมือนก่อนหน้าเนี่ยที่แบกไปแบกมานะครับในการหนีเซราฟิมเป็นอะไรนะครับที่มันโคตรไม่จำเป็นสุดๆเลยด้วยคาคุเห็นแบบนั้นนะครับก็เลยเจรจากับลูฟี่นี่ถ้าเรื่องนี้เนี่ยผ่านไปได้ด้วยดีฉันเนี่ยจะยอมให้พวกแกเนี่ยมัดฉันอีกรอบหนึ่งก็ได้นะเจ้าหมวกฟางส่วนลูฟี่นั้นก็ได้หันไปคุยนะครับกับล็อบลุจินี่เจ้านกพิราบหลังจากการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยฉันไม่นับว่าพวกนายเนี่ยเป็นเพื่อนของฉันหรอกนะล็อบลุจิเมื่อได้ยินแบบนั้นจึงรีบตอบกลับในทันทีได้สิเพราะฉันเนี่ยอยากจะฆ่าแกอยู่ก่อนแล้วเหมือนกันและหลังจากที่แกตายแล้วเหรอก็พรรคพวกของพวกแกนั้นเนี่ยก็จะจบลงด้วยความตายด้วยเช่นกันไอ้เจ้าหมวกฟางหลังจากนั้นนะครับชากะก็เลยมอบกุญแจมือให้กับลูฟี่แล้วชากะก็บอกเลยแหละว่าพวกนายเนี่ยจะมีอิสระหรือทำอะไรก็ได้ตราบใดที่พวกนายเนี่ยมั่นใจความปลอดภัยของสเตลล่าหรือเวก้าพังตัวจริงลูฟี่นะครับเมื่อได้รับกุญแจมือนะครับก็ทำการปล่อยล็อบลุจิแล้วก็คาคุนะครับแต่ว่าโซโลในตอนนี้เนี่ยก็ไม่ได้ไว้วางใจนะครับไอ้สองคนนั้นสักเท่าไหร่โดยในตอนนี้ลูฟี่กับล็อบลุจิทั้งสองคนร่วมมือกันนะครับในการต่อสู้กับเอสแบร์หรือว่าเซราฟิมคูมะส่วนโซโลกับคาคุทั้งสองคนร่วมมือกันนะครับในการต่อสู้นะครับกับเอสฮอคหรือว่าเซราฟิมมีฮอคโดยลูฟี่นั้นใช้ร่างเกียร์4ของตนเองนะครับในการต่อสู้ส่วนล็อบลุจินั้นใช้ร่างผสมนะครับหรือว่าร่างไฮบริดของตนเองนี่แหละแต่ว่าไม่ใช่ร่างตื่นนะในการต่อสู้นะครับกับเซราฟิมมีฮอคส่วนเซราฟิมมีฮอคนั้นนะครับก็จะมีพลังผลปีศาจด้วยนะอย่างผลสุปาสุปานะครับหรือว่าผลใบมีดนะครับของมิสเตอร์วันก่อนหน้านี้จึงทำให้ร่างกายของเขานั้นนะครับเปลี่ยนลักษณะนะครับกลายเป็นใบมีดโดยในตอนนี้เราจะเห็นมังงะเป็นหน้าคู่เลยนะครับที่แบบโคตรจะเฟี้ยวเลยนะครับโดยจะเป็นลูฟี่กับล็อบลุจิแล้วก็โซโลกับคาคุ ใช้การโจมตี combo กันนะครับในการต่อสู้นะครับกับเซราฟิมคุมะแล้วก็เซราฟิมมีฮอคโดยลูฟี่ที่เป็นร่างเกียร์4นะครับจึงใช้ท่านะครับโกมุกุโมโนะคองกันในการโจมตีเข้าใส่ส่วนล็อบลุจินั้นนะครับใช้การโจมตีอย่างโรคุโอกันนะครับในการโจมตีเข้าใส่ส่วนโซโลนั้นเราจะเห็นท่านะครับอย่างเรนโกคุโอนิกิริในการโจมตีส่วนคนสุดท้ายนะครับเจ้าคาคุนะครับใช้ท่ารังยาคุฮาคุไรนะครับในการโจมตีเข้าใส่นะครับจึงทำให้เซราฟิมทั้ง2ตัวถูกการโจมตี combo ของ4คนพร้อมกันนะครับกระเด็นออกไปนอกอาคารในทันทีเลขการถูกตัดไปที่นะครับเวก้าพังสเตลล่าหรือเวก้าพังตัวจริงนะครับเขาตื่นขึ้นมานะครับในคุกลับในห้องทดลองของเวก้าพังและเขานั้นได้กลายเป็นชายชราอีกครั้งหนึ่งนะครับและเขาได้รับบาดเจ็บและก็ถูกโซ่ล่ามเอาไว้โดยเวก้าพังตัวจริงนั้นก็ถูกขังเอาไว้นะครับที่เดียวกับไซเฟอร์โพนะครับที่หายตัวไปเมื่อหลายสัปดาห์หรือหลายเดือนก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับไซเฟอร์โพนะครับ Number 5 Number 7 แล้วก็ Number 8ซึ่งเวก้าพังนะครับที่อยู่ในคุกในตอนนี้แหละก็สงสัยแหละครับว่าตนเองนั้นน่ะมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงนะครับแล้วก็สงสัยด้วยเช่นกันแหละครับว่างานวิจัยนะครับเกี่ยวกับโพนิกิฟของเขานั้นทำไมรั่วไหลนะครับไปสู่ฝั่งรัฐบาลโลกได้เลขการถูกตัดไปนอกเกาะในตอนนี้นะครับเราจะได้ยินนะครับการสื่อสารนะครับจากกองทัพเรือในตอนนี้ว่ามีเรือต่างๆมากมายกว่า100ลำนะครับที่มุ่งตรงมาที่เกาะเอ็กเฮดเลขการถูกตัดไปที่เอลบาฟด้วยเช่นกันในตอนนี้นะครับโดยในตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นเป็นบาร์ใกล้ชายฝั่งนะครับแชงค์และกลุ่มโจรสลัดผมแดงเนี่ยกำลังดื่มอยู่ในบาร์นะครับแล้วก็จะมีเด็กยักษ์ถามแชงค์แหละครับว่าสามารถให้เขาเนี่ยออกเดินเรือไปพร้อมกับกลุ่มโจรสลัดผมแดงได้หรือเปล่าแต่ว่าแชงค์นั้นก็ทำการปฏิเสธนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นเหตุการณ์ที่เหมือนกับตอนที่ลูฟี่นั้นเคยขอเข้ากลุ่มแชงค์นะครับตั้งแต่วันพีชในตอนแรกเลยนะครับและในตอนนี้จะมีเรือบางลำนะครับของกลุ่มโจรสลัดผมแดงเนี่ยก็จะอยู่ใกล้ๆเกาะนะครับพวกเขานั้นได้แจ้งแหละครับว่าตอนนี้กลุ่มโจรสลัดของกัปตันคิดเนี่ยกำลังใกล้เข้าเอบาฟแล้วจึงได้พวกเขานั้นก็เลยรายงานนะครับพวกของผมแดงแหละครับว่าจะทำยังไงกับสถานการณ์นี้โดยเป็นเบคแมนนะครับเมื่อได้รับการรายงานนะครับก็เลยพูดในทันทีโอ้ดูเหมือนว่าศัตรูเนี่ยที่เคยโกรธเกลียดเราเนี่ยจะมาที่นี่แฮะส่วนลักกี้ลูนะครับก็เลยพูดเลยแหละครับว่าดูซิว่าใครพูดเนี่ยคิดว่าเจ้าพวกนั้นเนี่ยจะโกรธแค้นใครกันล่ะส่วนผมแดงแชงคูดนั้นนะครับก็ไม่ได้พูดมากมายอะไรนะครับได้แต่พูดแหละครับว่าช่วยไม่ได้สินะฉันเนี่ยเพิ่งเจอเพื่อนเก่าที่คิดว่าตายไปแล้วก่อนหน้านี้แล้วก็แชงนั้นก็ลุกขึ้นมาแล้วก็พูดต่อด้วยแหละครับว่าฉันน่ะก็ไม่อยากจะสร้างความเสียหายให้กับสถานที่นี้มากเกินไปคุณช่วยฉันได้ไหมดอลลี่แล้วก็โบเก้ซึ่งในตอนนี้นะครับเราจะเห็นเป็นหน้าใหญ่ๆเลยนะครับจะเห็นว่ากลุ่มโจรสลัดผมแดงนั้นกำลังดื่มเหล้ากันนะครับกับโบกี้ดอลลี่เจ้าคาชิแล้วก็ออยโมนะครับแล้วก็มีเหล่าคนยักษ์อื่นๆนะครับเราจะเห็นเลยแหละครับว่าทุกคนนั้นต่างชื่นชมในตัวของแชงเอามากเลยโดยดอลลี่แล้วก็โบกี้ทั้งสองคนนะครับก็เลยพูดกับแชงแน่นอนเลยพี่ชายเดี๋ยวเราเนี่ยจะช่วยคุณต่อสู้เองด้วยแชงนั้นเดินไปต่อสู้นะครับกับโบกี้แล้วก็ดอลลี่ด้วยนะครับและแชงก็บอกให้ร็อกสตาร์นั้นไปคุยกับคิดก่อนแหละครับว่าจะมีการต่อสู้เริ่มขึ้นต่อจากนี้โดยแชงนั้นก็บอกให้ร็อกสตาร์ไปยื่นข้อเสนอนะครับกับกลุ่มโจรสลัดของคิดซะนะครับว่าคิดนั้นมีเพียงแค่2ตัวเลือกเท่านั้นตัวเลือกแรกคิดนั้นสามารถต่อสู้กับพวกเขาได้เลยในตอนนี้หรือเขานั้นจะยอมมอบรถโพเนกิฟและก็จากไปด้วยดี โดยในระหว่างนั้นเองนะครับเหตุการณ์ถูกตัดไปนะครับที่เรือของกลุ่มโจรสลัดคิดนะครับโดยตอนนี้เนี่ยก็กำลังต่อสู้นะครับกับเรือลำอื่นนะครับของกลุ่มโจรสลัดผมแดงอยู่ในทะเลและคิลเลอร์นั้นได้พูดคุยกับคิดนี่คิดในการต่อสู้ครั้งก่อนน่ะเราเนี่ยแทบยังไม่ได้เห็นหน้าของผมแดงเลยด้วยซ้ำนะครั้งก่อนเนี่ยนายเสียแขนไปครั้งนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เสียแค่แขนนะด้วยคิดนั้นก็เลยพูดตอบกลับไปนะครับว่าพวกเราเนี่ยเป็นกังวลได้หากพวกเรานั้นเนี่ยแพ้เจ้าพวกนั้นจริงๆเลขการนะครับถูกตัดไปท้ายตอนนะครับแชงนั้นนะครับก็กำลังเดินไปที่ชายฝั่งนะครับพร้อมกับกัปตันคนอื่นๆนะครับที่คอยให้กำลังใจในตัวของเขาแล้วก็เป็นการจบไปนะครับสำหรับมังงะวันพีชในตอนที่ 1076 นะครับแล้วก็สัปดาห์หน้างดนะครับเรียกได้ว่าเดือดเลยนะต้องดูแหละครับว่าคิดนั้นจะตัดสินใจยังไงนะครับจะตัดสินใจสู้หรือว่าจะตัดสินใจถอยนะครับแต่ต้องเสียรถโพนิกิฟนะครับให้กับกลุ่มโจรสลัดผมแดงนะครับแหมเรียกได้ว่าคิดหนที่แล้วเนี่ยยังไม่ได้เจอหน้าแชงเลยนะครับยังเสียแขนขนาดนี้หนนี้นะครับถ้าได้เจอตัวเป็นๆจะเป็นอย่างไรก็ต้องมารอดูนะครับส่วนตัวคาดหวังให้มีการต่อสู้นะอยากเห็นพลังที่แท้จริงของแชงแต่ก็แอบสงสารในตัวของคิดนะว่าถ้าต่อสู้จริงๆแล้วจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับเพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นดูนะครับคิดว่าการกระทำครั้งนี้แชงนั้นนะครับจะทำอะไรหรือเปล่าก็ลองคอมเมนต์มาและเหมือนเดิมนะครับหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ